และนี่ก็คือ ทางเข้านะคะ ทางเข้าตัวบ้านค่ะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็ เป็นที่โล่งมากๆเลยเดี๋ยวจะพาไปข้างหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องค่อยๆเดินนะคะ ตอนนี้คือฝนตกนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าธรรมชาตินะคะ มีแต่ ดิน แล้วก็หญ้านะคะ ซึ่ง ลื่นมากถ้าฝนตก <laughs> ลื่นมา2รอบแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าดินที่นี่นิ่มนุ่มนิ่มมากๆเลยนะคะ ก็ สนุกดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะไปดูเดินไปดูบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำค่ะ สวยงามค่ะ ที่นี่เนี่ย ถ้าเปิดเป็นร้านกาแฟเนาะ หรือว่าเป็นโฮมสเตย์อะค่ะ คนที่มาพักอะค่ะ เชื่อเลยรับประกันเลยว่าจะต้องได้รับความสดชื่น แล้วก็ได้รับพลังจากธรรมชาติไปแบบเต็มๆเลยนะคะ ก็ กำลังลุ้นอยู่ค่ะ อยากให้พี่ๆทั้งสองนะคะทำร้านกาแฟวิวหลักล้านนี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นๆนะ